สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์นะคะ วันนี้นะ ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาตี้หง Channel นะคะ วันนี้หงจะมาดูดวงความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์นะ ในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อืม ขอโทษนะคะ <laughs> ก็ ช่วงตอนนี้ฝนตกอยู่นะคะ ตกแรงมากเลยนะ ก็เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะคะ เอ่อ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามากด กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube TikTok ติดกดหัวใจนะคะ กด follow นะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ มาเป็นเพื่อนกันในช่องนี้มาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ใครเหงาๆก็เข้ามาดูเข้ามาคุยกันได้พิมพ์คอมเมนต์นะคะ ก็ จริงๆแล้วหงอยากจะมาไลฟ์ดูดวงให้นะ แต่ว่าคือช่วงนี้ยังยังยังจัดเวลาไม่ลงตัวนะคะ จะจะมาไลฟ์ที่เพจอย่างเดียวเลย ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาในเพจ มาตี้หงอันนี้นะคะ ก็จะมาดูดวงให้นะคะ อยากมาแบบบ่อยๆเลย แต่ว่าช่วงนี้สุขภาพไม่ค่อยดีด้วยต้องเจอหมอบ่อยๆด้วยนะคะ ก็ต้องพักตรงนี้ไว้นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยคิดเอาไว้แล้วนะคะ ก็มาดูกันค่ะ มาดูกันนะในเรื่องของความรักนะ ชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงของเดือนมิถุนาเนี่ย ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่เกี่ยวกับการเดินทางนะคะ เนี่ยเดินทางแล้วก็ เงินเยอะเลยนะคะ เนี่ยเงินเยอะเลยนะ การเดินทางนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยได้เงินเยอะนะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงด้านไหนก็ตามชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นคุณนายนะคะ เนี่ยเห็นไหม เออ ถ้าที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาเนี่ยแย่นะคะ ถ้าที่ผ่านมาไม่ดีเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักอะไรก็ตามเนี่ย จากนี้ไปนะคะ มิถุนายนไปแล้ว คุณจะกลับพลิกขึ้นมานะ เป็นคุณนายนะคะ อ่า นะ แต่ว่ามาดูความรักก่อน ดูความรักให้ก่อนนะ คือความรักช่วงนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกันย์ถ้าคุณคบอยู่กับใครนะคะ ที่มันไม่ใช่นะ คบมาแล้วมันไม่มีแฮปปี้เลยเนี่ย คบมามีแต่ความทุกข์นะคะ คบมาไม่เคยซื่อสัตย์นะ คบมาไม่บอกความจริงนะคะ ว่ามีใครอยู่หรือเปล่านะ คือตอนนี้มันถึงเวลาที่เหมือนคุณแบบเบื่อแล้ว แล้วก็ต้องการที่จะจบหรือว่าเดินจากความสัมพันธ์นะคะ อาจจะเป็นคนกับคนต่างชาติก็ได้นะ เออ เพราะว่าไพ่ขึ้น The World นะคะ อาจจะมีความสัมพันธ์กับคนต่างชาติ อาจจะมีคนสัมพันธ์กับชาติเดียวกัน แต่อยู่คนละที่นะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันเหมือนกับว่าไม่ชัดเจน ไม่บอก ไม่พูดนะ เดี๋ยวก็หาย เดี๋ยวก็มานะคะ แล้วก็เหมือนกับเรารู้ว่าเขาไม่จริงใจอะนะ แล้วหรือจะเรารู้ว่าเขาเนี่ยจะต้องมีใครอยู่แน่ๆเลย เขาถึงแบบ เขาถึงแบบไม่ไม่จริงจังกับเรา หรือว่าเรารู้สึกว่าเขาไม่เปิดใจ มันจะถึงตอนจบแล้วนะคะ ถึงตอนอวสานนะ เพราะฉะนั้นคุณจะมีการเดินจากความสัมพันธ์โดยที่ ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวคุณก็ขึ้นไพ่ Strength นะ เป็นผู้หญิงเข้มแข็ง เป็นผู้หญิงใจแข็งนะคะ ก็เบื่ออะนะ มันก็อยู่คนเดียวมาจนชิน หรือว่าไอ้คนนี้ที่คุยมันก็ไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้นมา หรือว่ามันก็ไม่ได้ทำให้มีความสุขนะ เออ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ฉันจะต้อง ไปหาอย่างอื่นแล้ว ไปหาคนใหม่ หรือว่าไปทำอย่างอื่นแล้วนะ เดินจากไอ้ถ้วยที่มันวางอยู่ตรงนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เดินแต่ไปเลยนะ ไม่เอาแล้วนะคะ อาจจะมีการ เงียบกันไปนะ หรือว่า ค่อยๆเงียบกันไป ไม่ติดต่อกันนะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนั้น มันไม่ใช่แบบ โคมคามนะ เออ แบบว่า เอ้ย เลิกแล้วประกาศปิดบล็อกล็อก delete อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นลักษณะที่ค่อยๆเงียบๆไปนะ เพราะคุณเองก็เบื่อมาเต็มที่นะคะ แต่ว่าข่าวดีก็คือมันจะกำลังจะมีคนรักใหม่เข้ามา นั่นถึงทำไมว่าตอนนี้คุณอะโสดๆ สบายๆ สวยๆ นะคะ แต่ว่าเร็วๆนี้นะ จะมีคนรัก จะมีคนเข้ามาแอบชอบคุณนะคะ เนี่ยกำลังจะมีความรักใหม่ หรือกำลังจะได้ข่าวดี หรือกำลังจะรู้ว่าใครบางคนเนี่ยเขาชอบคุณนะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนต่างชาติ อาจจะเป็นคนชาติเดียวกันนะ อยู่ในเครื่องแบบ เป็นเจ้าของโรงงานนะคะ เป็นคุณหมอก็ได้นะ เป็นทนาย เป็นผู้พิพากษา ตำแหน่งใหญ่โตนะคะ เป็นนักการเมืองก็ได้นะ เออ นะคะ หรือเป็นครูบาอาจารย์ หรือคนที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับพวก อ่า เขาเรียกอะไร ทหารตำรวจก็ยังได้นะ เนี่ยนะ เกี่ยวกับบัญชีก็ได้นะ เป็นคนละเอียด แล้วเป็นคนจริง เป็นคนตรง ถ้าบอกว่ารักแล้วก็รัก แต่ว่าไม่มีความหวานนะ เออ จะไปหาความหวานหรือว่าเขาจะเป๊ะนะคะ คนคนนี้ทำอะไร ทำเป็นกิจวัตร ทำอะไรก็ มีหลักมีเกณฑ์นะคะ คุณจะไปหวังว่าจะไปคุยสวีทหวานแหวว อยากจะโทรกันทั้งวัน ถ้าเกิดเขา เขาบอกว่าเออ เดี๋ยวตอนนี้โทรมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะโทรมาเวลานั้นบ่อยๆนะคะ แต่ว่านอกเวลาก็เขาอาจจะทำงาน คือเป็นคนแบ่งเวลา เป็นคนเป๊ะในเรื่องของกิจวัตรประจำวัน หรือว่าวางที่ตรงไหนของต้องอยู่ตรงนั้น คือเป็นคนแบบนี้ ซึ่งบางทีมันก็น่าเบื่อ ใช่ไหม บางครั้งผู้หญิงเราก็อยากจะมีความสวีท อยากมีความหวานนะ นึกถึงก็โทรหาบ้าง ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเวลานั้นเวลานี้ แต่ว่าคนนี้เขาจะเป็นเป๊ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณนะคะ ถ้าเขาไม่รักคุณนะ เขาจะไม่มาพูดกับคุณ เขาจะไม่ติดต่อคุณ แล้วเขาจะไม่สนใจเลยนะคะ แต่เนี่ยเขาถือว่าเขาชอบแล้วเนี่ย มันจะกำลังอาจจะมีการสารภาพ มีการพูดคุยในเรื่องของความรักนะ เออ คนนี้จริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้าง แข็งนะ เออ แต่ว่าคราวนี้คือไพ่ของเขาเนี่ย ถ้าดูจากหน้าไพ่ของหงส์อ่ะ เขาจะหันหน้าเข้าหาคุณนะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้มันเหมือนเขากำลังที่จะมีคำพูดหวานๆหรือว่าต้องการมีมีใจให้คุณน่ะนะคะไพ่ถ้วยตรงนี้ก็คือมีความรู้สึกมีใจให้กับคุณอยู่เพราะฉะนั้นมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคนนี้เป็นได้ทั้งคนต่างชาติแล้วก็เป็นคนที่มีเชื้อสายจีนก็ได้นะคะหรือมีเชื้อสายไม่ใช่คนไทยอ่ะนะแต่ว่าพูดภาษาไทยได้อะไรประมาณแบบนี้นะมันเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยเขากำลังที่จะสารภาพกับคุณหรือว่าคุณสองคนกำลังจะเริ่มต้นความรักกันนะในรูปแบบที่จริงจังนะคะจริงจังเนี่ยเนี่ยมันไพ่มันขึ้นมานะคะจากที่อยู่คนเดียวมาหรือว่าอยู่กับความรักแย่ๆหรือว่าเจอคนที่มันแบบโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ชีวิตต้องเจออย่างนี้ไปตลอดหรือเปล่าเนี่ยมันจะจบแล้วนะคะตรงนั้นมันมันจะจบแล้วเนี่ยมันเหมือนมันเป็นอดีตแล้วนะคะมันจะเริ่มเป็นอดีต ให้กับคุณแล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังเดทกันนะมันมีแนวโน้มจะจบกำลังจะเจอคนใหม่คนโสดก็มีแนวโน้มที่จะได้เจอคนต่างชาติหรือเจอคนที่ต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะต่างวัฒนธรรมต่างภาษาจะได้เจอกันนะในเดือนมิถุนายนนะคะ ก็ แต่ว่ามันก็อย่างที่บอกนะมันจะไม่ค่อยสวีทแล้วแล้วด้วยความที่ตัวคุณเองเนี่ยก็เป็นคนที่แบบ มีเพียบพร้อมทุกอย่างอะนะคะมีพร้อมทุกอย่างแล้วอาจจะไม่ได้ต้องการ ความช่วยเหลืออะไรนะมันก็เลยอาจจะทำให้มันไม่ต้องพึ่งพากันมันก็เลยอาจจะช้าหน่อยนะคะมันอาจจะช้าหน่อยเพราะต่างคนต่างก็มีอีโก้เหมือนกันแต่ว่าคราวนี้มันเหมือนเขาจะยอมลดอีโก้เข้าหาคุณนะเออนะเขาจะยอมลดอีโก้เข้าหาคุณนะคะ ก็คนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายได้นะอาจจะเป็นพ่อม่ายก็ได้หรืออาจจะเป็นต่างชาติที่มาจากตะวันออกกลางนะคะลักษณะของเขาจะเป็นเข้มๆอ่ะผมดำนะคะขาวๆหรืออาจจะค้ำก็ได้นะเอออาจจะค้ำแต่ว่าผมดำนะคะเป็นแขกอะลักษณะแบบนั้นก็ได้นะเออมันจะมีเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นความรักนะสำหรับที่เด่นๆของชาวราศีกันนะก็คือจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะคะไม่ต้องไปกังวลกับคนที่จบไปแล้วนะคะนะทีนี้มาดูในเรื่องของการงานสำหรับคนที่ทำงานประจำนะคนทำงานประจำนะคุณมีเกณฑ์ที่จะ ได้ย้ายนะคะได้ย้ายไปประจำสาขาอื่นนะมีเกณฑ์โยกย้ายมีเกณฑ์เดินทางนะคะหรือในที่นี้คุณเองอาจจะเดินทางไปเที่ยวก็ได้นะคะไปเดินทางไปเที่ยวไปสัมมนาแค่นั้นก็ได้หรือย้ายไปอยู่ถาวรเลยก็ได้เพราะไพ่มันขึ้น The World นะคะสามารถที่จะไปอยู่แบบใช้เวลานานได้แล้วผมก็มองว่ามันก็มีแนวโน้มสูงนะคะสำหรับคนทำงานประจำหรืออาจจะย้ายไปประจำสาขาอื่นหรือคุณเองอาจจะเบื่องานนะอยากที่จะหาอะไรทำเกี่ยวกับการเดินทางคุณเองอาจจะเดินทางออกจากงานหรืออาจจะเสนอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหมายถึงว่ามีการปรับเปลี่ยนอะนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางไปดูว่าอยากทำอะไรเปิดหูเปิดตาได้เหมือนกันนะคะคือมันจะมีเกณฑ์เดินทางเข้ามานะมีเกณฑ์เดินทางเข้ามา นะคะ ส่วนคนที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์นะ หรือพ่อค้าแม่ขายนะคะ ตอนนี้มันเหมือนคุณกำลังมองหาลู่ทางนะ ที่จะส่งของไปขายต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ เขมรลาวยวน หรือไม่ก็เขมรลาวพม่า อาจจะต่างประเทศเลยก็ได้ หรือต้องการที่จะ import นะ ของต่างประเทศเข้ามาจากไทย อย่างเช่นนะคะ เช่นว่าอาจจะอยากเดินทางไปประเทศจีน อยากจะไปดูสินค้า อยากจะไปนำสินค้าเข้า อยากจะมีสินค้าเป็นของตัวเองนะ คือมันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอะ แล้วมันก็ถ้าคุณไปช่วงนี้เดือนมิถุนายนนะ คุณจะเจอสินค้าที่คุณ ถูกใจนะคะ แล้วคุณจะจับสินค้าตัวนี้ได้นะ ก็คือจะจับจับของมาขายได้ แล้วก็ทำเงินด้วยนะคะ ทำเงินด้วยนะ เออ มันเหมือนลักษณะมันเหมือนคุณอยากจะได้ของนอก หรือของที่มันไม่เหมือนกับในไทยเอามาขาย นะคะ กำลังจะเปลี่ยนแปลงมีความคิดน่ะนะ คือไม่อยากที่จะทำซ้ำๆกับใครเนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ยเบื่อแล้วกับสินค้าเดิมๆนะ อยากจะหาอะไรสินค้าใหม่ๆจากต่างประเทศนะคะ เข้ามานะ ใครที่กำลังมองหาสินค้าใหม่ๆในเรื่องของอาหารนะคะ หงแนะนำนิดนึงนะ เพราะว่า อ่า บริษัท อ่า งานที่บริษัทตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เขามีงานไทเฟกนะคะ มีงานไทเฟกที่ อ่า มีนักธุรกิจต่างๆชาติมาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ ทำเกี่ยวกับอาหารนะ ใครที่ต้องการมองหารูปแบบนะคะ การขายของกินนะคะ รูปแบบใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าที่มันเป็นแบบแปรรูปแบบ อ่า มังสวิรัติอะไรพวกนี้ที่มันแบบแปลกใหม่อ่ะนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้พรุ่งนี้นะ เป็นวันที่เปิดให้กับประชาชนทั่วไปเข้านะคะ มีแค่สองวันเท่านั้นนะ เออ นะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เพราะว่าจริงๆงานนี้มันมีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด นะ แต่ว่าสำหรับบริษัทนะคะ เขาก็จะเป็นจุดเจรจาธุรกิจนะ ก็วันธรรมดา แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยเขาเปิดให้คนนอกเข้า เพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานะ ชาวราศีกันนะ เกี่ยวกับของกินก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็มีแนวโน้มที่คุณทำเกี่ยวกับน้ำนะคะ น้ำของกินนะคะ ให้ไปดูนะ เพราะว่ามันจะมี อ่า ซัพพลายเออร์ที่เป็นคนจีนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำเนี่ยมีเยอะนะคะ ลองไปดูนะ แล้วคุณสามารถเจรจาต่อรองกับเขาได้นะ รู้จักร้านเขาว่าอยู่ตรงไหนนะ ขายที่ไหน แล้วก็ราคาส่งอะไรเป็นยังไงเนี่ย คุยกับเขาได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็คือในงานของหงที่ทำเนี่ย มันต้องไป แล้วทีนี้หงเห็นตรงนี้ก็อยากมาบอกเพื่อนๆที่ทำนะ แต่ตัวหงไม่ได้ทำธุรกิจอะไรนะคะก็อยากมาบอกใครที่กำลังมองหาลู่ทางเนี่ยเข้ามาถึงประเทศเราแล้วก็สามารถที่จะไปเดินดูได้นะ สองวันนะคะ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เสาร์อาทิตย์ที่เมืองทองธานีตั้งแต่ฮอลล์เก้านะคะ ไปดูนะ แล้วจะมีไอเดียใหม่ๆ ใครที่กำลังมองหาอะไรใหม่ๆ ให้ไปเดินดูนะคะ ก็ดีนะคะ จะประสบความสำเร็จนะ ถ้า ทำเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ ทีนี้คนที่อ่านะก็คือการงานเนี่ยจะมีการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการไปดูงานหรือคนค้าขายออนไลน์ ค้าขายออนไลน์ก็ยังดีอยู่นะ เออ ยังยังขายได้นะคะ ยังขายได้ จะมีคนที่คนที่มีเงินเนี่ยไปซื้อสินค้าของคุณนะ สินค้าของคุณน่ะ ชาวราศีกันน่ะนะคะ จะมีไฮโซไปซื้อนะ เออ ลักษณะนะคะ ลูกค้าจะเป็นไฮโซทั้งนั้นเลยมีเงินนะคะ ลูกค้ามีเงินทั้งนั้นเลยนะ ช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะ อ่า ได้เงินนะคะ ในเดือนมิถุนายนนะ คนค้าขายนะ ออนไลน์ดีค่ะ เพราะว่ามันเป็นไพ่ Temperance ด้วยนะ เกี่ยวกับออนไลน์ทั้งหลายทั้งแหล่ด้วยไพ่ The World นะคะ ทีนี้ ไปดูเรื่องโชคลาภนะ โชคลาภต้องบอกเลยว่าก็มีมีเกณฑ์ เพราะว่ามีไพ่ The World ขึ้นมา มีไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็ คุณเองอาจจะ มีโชคนะคะ เปลี่ยนตัวเองกระทันหัน เอออาจจะถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะ เออแต่ว่าก็อย่าไปเล่น <laughs> ต้องบอกทุกครั้งนะคะ ว่าใช้สติเวลาซื้อลอตเตอรี่หรือว่าไปเสี่ยงโชคนะ เลขที่เห็นหน้าไพ่ที่หงเห็นตรงนี้ก็มี หนึ่งสี่ นะคะ หนึ่งสี่เก้า อ่า หนึ่งสี่สอง นะคะ หนึ่งสี่แปด นะ ก็มีประมาณนี้นะคะ หนึ่งสี่แปด หนึ่งสี่สอง หนึ่งสี่เก้า นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ เผื่อเป็นไอเดียนะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพช่วงนี้อย่ากินอาหารรสจัดมากเกินไปนะ เพราะว่าจะทำให้ท้องเสียนะคะ อาหารจัด อาหารรสจัดเลยอะนะ ทำให้ความดันขึ้นด้วย ทำให้ท้องเสียด้วย อาจจะต้องไปเจอคุณหมอนะคะ แล้วก็โรคฟันผุนะ ฟันผุเสียวฟันหน้าฟันสึกนะคะ เนี่ย มันอาจจะมาแบบที่คุณไม่รู้ตัวนะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นลองไปตรวจไปเช็คดูก็ดีนะ แล้วก็ต้องระวังโรคที่เกี่ยวกับช่อง ช่องหน้าอกด้วยนะคะ ใครบางคนในที่นี้ก็อาจจะผ่าตัดเสริมหน้าอก เสริมหน้าอกแล้วดีนะ เออ อันเนี้ยถ้าใครคิดจะทำนะคะ ตอนนี้ โอ้โห โชว์ไม่ได้ไพ่ The World อ่ะ นะคะ ก็คือ ทำแล้วดี เพราะว่ามีไพ่ดีๆขึ้นมา ก็คือมีไพ่สามดาบไพ่ The World ก็คือผ่าตัดแล้วนะคะ จะปัง จะรุ่งนะคะ เออ แต่ว่าก็ต้องหา หาหมอเนี่ย จะได้หมอดี เนี่ย จะได้หมอดีนะ จะได้หมอดีนะคะ หมอเก่งนะ อาจจะเป็นหมอต่างชาติด้วยก็ได้นะ ก็นะคะ เรื่องของสุขภาพก็ระวังแค่นั้นเองนะ ไม่ได้มีอะไรรุนแรงนะ เพราะว่ามีไพ่ The World คุ้มครองอยู่นะคะ ก็อาจจะระวังน้องหมาน้องแมวนะคะ น้องหมาน้องแมวเนี่ยเล่นกันแรงๆนะ ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็ใครสำหรับคนคู่หรือคนที่แต่งงานแล้ว กำลังคิดอยากจะมีน้องนะ หรือว่าที่ผ่านมาเคยทำกิฟต์หรือว่าทำแล้วไม่ติดนะคะ หรือว่าไม่ได้เคยทำก็ได้นะ แต่ว่าเนี่ย จะมีน้องมานะ ใครที่อยากจะมีลูกนะคะ ชาวราศีกันที่กำลังรอน้องก็มีเกณฑ์ที่ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปนะ ก็คือ ความเป็นอยู่ก็เพราะว่าจะมีคนสมาชิกมาเพิ่มนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องยินดีด้วยนะ ก็เป็นลูกที่น่ารักนะคะ แล้วก็ใครที่ไม่มีก็อาจจะมีน้องหมาน้องแมวใหม่นะคะ มีหาน้องหมาน้องแมวหรือไปเจอน้องหมาน้องแมวมาเลี้ยงก็ได้นะคะ เออ นะ แต่เขาอาจจะดื้อหน่อยนะ เขาอาจจะดื้อนิดนึงนะคะ เออ เพราะว่าตำแหน่งบริวารเนี่ยอาจจะดูยากหน่อยเลี้ยงยากนิดนึง แต่ว่ามันก็ดี โตไปแล้วมันก็ดีนะคะ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะ เออ สุขภาพ การทำบุญเสริมดวงนะ อยากให้ไปไหว้ อ่า องค์เทพที่เป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ เออ มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะคะ แล้วก็พระแม่ธรณี ใครที่คิดนะคะ ใครที่คิดจะซื้อที่ขายที่นะคะ ขอให้ไปไหว้พระแม่ธรณีที่สนามหลวงนะ เพราะองค์ท่านเป็นองค์ที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ หรือใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ ไปไหว้ขอให้ท่านเปิดที่เปิดทางให้นะคะ ในออนไลน์นะ ก็จะดีนะคะ แล้วก็ เทพที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นกษัตริย์ก็ได้นะ พระเจ้าตากนะคะ หรือองค์ที่แบบ เป็นนักต่อสู้อะนะคะ นะ ขอให้ท่านคุ้มครองก็ได้นะ เออ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทพผู้หญิงนะ เทพผู้หญิงนะคะ แล้วก็เทพผู้ชาย เออสิ่งศักดิ์สิทธิ์ละกัน เออ ขอเรียกว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิง แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้ชายนะคะ ก็นะ เป็นกษัตริย์นักรบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ หรือว่าเป็นพระแม่ธรณี เป็น อ่า พระแม่ พระแม่กวนอิมนะคะ ได้หมด ได้หมดนะ ก็มีประมาณเท่านี้นะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ ชาวราศีกันนะ เตรียมตัวเจอความรักใหม่นะคะ อะไรไม่ดีก็ทิ้งๆไปนะ อย่าไปเก็บเอาไว้เลยนะคะ นะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ